เอา ไปแล้วเอาอยู่เด้อบัดนี้เด้อ อยู่ โอ้ปลาคาร์ฟตัวงามพี่น้อง กระโหบ่กระโหบ่ กระโหอีหลีพี่น้องนี่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาพบพ้อกัน EP 2ครับพี่น้องพบพ้อกัน EP 2ลงแหจับปลาบ่อปลาบึกพี่น้อง บัตร 5,000 บาทครับผม อยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาพบมาพ้อกัน EP ที่2ครับผม EP แรกก็เมามันเลยครับพี่น้อง เนื่องจากปลามันหลายครับพี่น้องปลามันหลายเรากับบ่าวไก่ตัดเป็น2 EP นะครับ เป็น2ตอน เดี๋ยวเราไปรับชมกันยาวๆเลยครับผมใน EP ที่2ครับผม ก่อนที่สิไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องบ่าวไก่สารคาม แล้วก็เพจเซียนแหจับ เซียนหว่านแหประเทศไทยครับผมเข้าไปกดติดตามได้เลยครับ เอานี่ละพี่น้อง นี่ละโตที่มันออกแหบ้างหันนะพี่น้อง เอา ไปแล้วเอาอยู่เด้อบัดนี้เด้อ อยู่ โอ้ปลาคาร์ฟตัวงามพี่น้อง กระโหบ่กระโหบ่ กระโหอีหลีพี่น้องนี่ครับ เขาตั้งหัว <laughs> ทีมงานพอตันพี่น้องทีมงานพอตันครับนี่แหละแชมป์ครับ <laughs> กระโหพี่น้อง แต่ว่าโตที่มันออกแหบางหันนี่ปลาบึกพี่น้อง
ปลาบึกตัวออกแหบางหัน
เนาะ ใหญ่เด้อโอ้ยเสียดาย
ยังดอกครับมันถึงอีกนี่
เดี๋ยวมันก็มาเห็นปะ <laughs> นี่ครับ
เพราะว่าเงี้ยโอ้ยเห็นหัวตัวเลยตัวนี้
เอา เอานี่พี่น้องเอา
เอาโดนอีกแล้วครับนี่
นี่แหละ
โอ้ยของใหญ่โดนอีกแล้ว
หมานอยู่ผู้เดียวนี่ละ
โอ้ยแจนี่ยังมาหมัดไปแล้วไปแล้วอาจารย์
เอ นี่พี่น้องอยู่บ่อยู่บ่
ออกไปแล้วได้ล่ะ
อยู่บ่เอา น่าสิบึกเอาอยู่พี่น้องอยู่ครับ
อุ้ยมันก่อเงียงเลย ก่อเงียง มันก่อเงียงไปเสื้อได้มัน
ก็
ปลาออกมาแล้วมันก่อเงียงซื่อ
<laughs> นี่พี่น้องยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่อู้ยปุ่นน่ะเบิ่งไผพี่น้อง
แต่ว่าปลาอยู่นอกเลย
ปุ่นน่ะ
นอก
เมื่อกี้อยู่ทางนี่แลนมานี่พี่น้อง
ที่ปลาอยู่นอกเลยมันก่อแหซื่อ
นี่ครับนี่อู้ย
เนี่ยนั่น ก่อปลาอยู่นอกยังมามันก่อแหซื่อๆก่อขางมัน
อีหลีอะเอาซ้อนสอง
ขันบ่ซ่อนบ่ได้ ซ่อนเลยซ่อนเลย
ปลาถือแหข้างนอกพี่น้อง
ปลามันก่อแหทางนอกนะ ใส่มาปลาออกไปแล้ว
นี่ครับ คนสิหมานครับ
ขันเบิดถอดเสื้อมาให้ลูกมือสองลง มาแล้วมันจะแหมันลงเอง ลอยน้ำบ่นี่ โอ้จมดอก
อ่ะซ่อนเหรอพี่น้อง
เอาไงอยู่
สอนด้วยพีครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ปลาบ่ได้
อุ้ยตัวนี้นะ หางก็ได้เนี่ย
<laughs> พอเมื่อกี้ปลาบ่ได้อยู่ในแหพี่น้องปลามันถึกเงียง
บ่ปลาอยู่นอกแหมันก่อเงียงขางมัน
เนี่ย
เผลอๆมันไฟ พี่ไฟเชื่อพี่แล้ว
นี่
เอา
กระโห้พี่น้อง
แหซ่อนบ่ถือพี่
ดำคือมือเลยพี่น้องกระโห้
เบิ่งหน่อยแหซ่อนบ่ถือ
น่าสิเป็นกระโห้น้ำใสพี่น้อง
บ่มันไฟอยู่นี่แหแหซ่อนบ่ถือ
อยู่บ่ล่ะ
แต่ว่าแหแรกก็ถืออยู่
อัดตกกัก
เบิกบ่ หยุดบ่หยุดบ่ หยุดบ่
บ่ถือครับ
แต่ว่าแหซ่อนผมว่าบ่ถือมันถือแหตัวนั้นอยู่ บ่มันก่ออยู่แหแรกกันแต่ว่าแหซ่อนอาจสิบ่ถึงมัน ฮะ แม่นตัวนี้ใหญ่ได้นี่ แม่น ไปแล้วมันก่อน้อยเดียวแม่ โอ้ยแหซ่อนบ่ถือจังหวะแต่ว่าถือแหยังไกลอยู่
เอาอาจสิอยู่พี่น้อง อยู่บ่
อ้าวไปเว้ย
อยู่
เป็นไหน
บ่อยู่ดอกคันอยู่มัน
โอ้ย
กัดบ่ได้
โอ้เสียดายเด้พี่น้อง
เสียดายเด้ ตัวนี้เหยียบทุ่นได้สบายเลยนั่น อุ้ย
เอาไงแล้วเขาได้ปลากระโหแล้วที่ได้ปลาบึกตัวนี้เราประเด็น
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง
แล้วเบิ่งแล้วมันก่อเดียวก่อน้อยๆเลยก่อกระเตินกระเตินมันก่อน
โอ้
อุ้ยตายตายเสียดาย
โอ้บ่อยู่อีหลีพี่น้อง
เอาให้โป๊กแพ้เลย ดูครับ บ่ต้องไปสูงบ่ต้องสูง3 2 1ไป เออเอาอีเขียวเอาเขียวก็ดึงได้ เสร็จแล้วครับ อราชสีห์ครับผลปรากฏว่าหงายปังงัง
<laughs> ยอมแพ้แล้ว
หว่านแหมาถือปลากันไว้ตัว ปลาแล้วตัวฟัก
เข้าก่อน เอ๊ะ
อุ้ยตัวนี้ใหญ่แล้วจีหลังมันพอดีเลย เออ บ่ถึงดอกเกี่ยวประมาณ กับย่างกัน30 บวก เออแม่น ปลาขาวเดียวกัน ตัวนี้เราพระอาจารย์
นี่ขึ้นมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้คนว่าหลุยใส่ของคุณ
นี่พี่น้อง มันสิ
โอ้ยอาจารย์
ได้บ่ได้บ่ เอา
คุณอาจารย์มันวนๆอยู่พุ่น
มันสิกระโดดขึ้นมาหาตากล้องเหรอพี่น้อง ปลาบึกกะไส้งามอยู่พี่น้อง
ปลาบึกบ่ได้บ่เป็นหยังครับว่าแต่ได้ปลากระโห้
เออ แม่นบ่
ปลาบึกบ่ได้บ่ยังครับผมขอได้แค่ปลากระโห้
นี่ครับ โอ้เสียดายพี่น้อง พอดีบ่าวไก่สารคามเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาอยู่บ้านบ่อปลาสวยงามพี่น้อง ไอ้ บ่อนี่มีปลาคาร์ฟหลายพี่น้อง ปลาคาร์ฟหลายบ่ได้เตรียมแนวมาใส่ปลาโอ้เสียดาย
ที่บ้านตัวนี้ผมก็ยืนฟัง
เอาครับดูพี่อินซีครับ
ลงไปวานเปิดฟัง นั่นเดี๋ยวอยู่ข้างใต้นั่นนี่น่ะ
โอ้เบิ่งสะดุ้งพี่น้อง
แต่ว่าเดี๋ยว สุดท้ายจะเอา บ้านทางงานทางหลังนี่ประมาณแค่นี้
เอา มันอย่างน้อทางหุ่นพี่น้อง โอ้
โอ้ยขาด
โอ้ นี่พี่น้อง
โอ้หมานขนาดได้ฮอดหมานขนาดได้ฮอดอาคารเนี่ยล่ะ ได้ปลาบึกปลากระโห้ไปยังได้เหมือน
โอ้บ่อยู่พี่น้อง
โอ้ยเออไว้เวลาไม่มีของไว้
ฮะ หกเหลือหกไม่หลาย
แม่กันลงไป
เอานี่แหละพี่น้อง
หมานบ่อะไรราคาน่ะ
<laughs> นี่พี่น้องไผจวดๆแล้ว เอา
ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นแล้ว
นี่แหล้วปลามันอยู่เจอกระโห้อยู่ว่าพี่น้อง
หมานขนาดเลย ตึกราคา
ไผจวดๆแล้วครับ
น่ะ ได้อีกแล้ว กระโห้แล้ว
ปลาบึกพี่น้อง
โอ้ ตึกราคาได้ตัวใหญ่เลยว่ะ
บิ๊กหวายพี่น้อง บิ๊กหวาย บิ๊กหวายครับ ตาตีมือเกิ้งเลย บิ๊กหวาย อันตรายพี่น้อง
เจ้าเอาดีๆ ได้มันไงอีกทางมา
โอ้ เจ้านี่กระโห้
เจ้านี่ได้จักโตแล้ววะ
สองแล้วครับ กระโห้สองสามตัวแล้ว
สามแล้ว เจ้านี่กับหมานกระโห้คือกัน
รุ่นกระโห้
เออ มันได้ราคาบ่ครับปลาเนี่ย เจ้าคือเสียปลากระโห้
มันน่าสิขายง่ายกว่ากันครับ
บ่คะ
เอ้า
หลุดซ้ำ หลุดซ้ำ
ผู้ใดล่ะ
จักแล้วเนี่ย
หลุดพี่น้อง
หลุด
เอาผู้พูดก็ได้อยู่
เออ
ได้หลุด ตัวเป็นไงเนี่ย โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว ต้องมีเขาแหไป เขาแหไปหนึ่งแหละ
โอ้ ไม่เจ็บ หว่านแหด่างบักแยกจะแตก
<laughs>
ว่ามันแหเนาะ
ฮะ เบิ่งแหนี่พี่น้อง
ไอ้ว่าบ้านเก่าไปนี่นะ
<laughs>
บ่ได้ย่างอ้อมหนองก็หนองจอกตัวนี้
เฮ้ย อยู่นอกแหบ่นี่ เอ้า ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ กระโดดขึ้นแพ
อยากได้จะเต้นของกองเอง
ครับผม มีงาไม้หลายพี่น้อง ปลากะหลายอยู่คือกันนะครับ มาลุ้นกันว่าสิขึ้นแหเราขึ้นมาได้หลายส่ำใด อ่ะ อันดับแรกเขาอีโจขึ้นมาแล้วพี่น้อง มา อีโจขึ้นมาแล้วครับ
เอ้า ลูกบ่ได้ อ้ายว่า
เอ้า บ่อยู่ เมื่อกี้ขึ้นอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
ผมก็ได้ทำงานครับ
โอ้
ยังไงส่ำใดครับ
สองเทื่ออะไรได้เห็นเนาะ
ต้องค่อยๆ พี่น้อง คันบ่ค่อยมันสิหลุดว่าซั่นว่า ปลานี่เอิ้นปลาเงียง ปลาน้ำว่าซั่น ปลาหนังว่าซั่น <laughs> เอา วางนี่พี่น้อง
เอาหลุดจ้อย
ได้ปะ
โอ้ อยู่ อยู่
ได้ครับ แห้งครับ
เออคุณพี่น้อง
อ้าว ตัวซ้ำนี่ละพี่น้อง ตัวงามๆตัวนี้ก็ประมาณสัก5 โลครับ ปลาบึกไว้ครับผม
จักร้อยจะเอามาปล่อย
เอาเบิ่งการจังหวะหว่านแหสวยๆพี่น้อง ตอนนี้กำลังต้อนปลาเข้ามุมนะครับ นะ จังหวะสวยๆครับผม
แหให้จับแบบนี้ครับ ก็เลยคือร้อนจริงๆมือเพิ่นมาเบิ่งข่อยละว่า ซุมเจ้าสิเอาหยังมาตึกมันจังสิอยู่ข่อยว่า
มันตัวใหญ่แต่ยาย
อัน แหธรรมดาบ้านเฮาเนาะเขามาหว่านปีนั่น
เอา
ขาดเมิดบ่
ขาดไป
มุมเลยพี่น้องเอาวันเอิ้ม
ปีนี้มาเลยก็รู้
โอ้แน่นอนพี่น้องเลย
นี่ปลามันขึ้นอยู่นี่พี่น้อง
ลงน้ำคนก็ลงน้ำนั่นครับผม
ปลาคาร์ฟตัวงามๆเลยพี่น้อง ปลาครับ
ปลาครับ
นี่พี่น้อง
เอา ติดแล้วพี่น้องติดแล้วครับ
ปลาในแดงตัวน่ะ ปลาในแดง
ปลายัง
โอ้ ปลาบึกวะพี่น้องเอาบึกวะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ในแดง ในแดงหรือปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟพี่น้อง
ปลาทับทิมเหรอ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟหรือปลาในแดง
ปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟ
เอาปลาบึกพี่น้องปลาบึกเอา บึกหรือกระโห้เอา
ซ่อนแหวะซ่อนแหวะ
บึกบึกหรือกระโห้บึกหรือกระโห้ โอ้ สอง
สองตัวพี่น้องสองตัว
จักตัวบัดนี้
สาม สี่ ห้า
แหนี่เต็มที่เลยครับ เอามีปลายังแน่มีปลาบึกหวายปลาบึกพี่น้อง
ปลาดุกจากไหนวะ
เอาระวังเงียงนะครับเงียงเงียง
โอ้มันเอา
หัวโคโลไว้ยังหรอหัวโคโลอยู่อ่ะ
เอาถุง เออ
ของพี่น้อง
นี่แหละแชมป์พี่น้อง
ปลาคาร์ฟสองตัว
โอ้พอดีเลย
ปลาคาร์ฟ เสี่ยวเฮ็ดยังกินละปลาคาร์ฟเนี่ย
มันก็หลายนั่นบ่ปลาคาร์ฟ มันออกเบิดบ่
ดึงอยู่ดึงอยู่
โอ้ทางคุณเสียวแล้วพี่น้องสะดุ้งครับ กระโห้กระโห้นี่เขาสะดุ้งที่เราสองตัวพี่น้อง
สะดุ้งก็มี
มีลังหนึ่งครับ เอาเอาเอานี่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 
สู้แล้วพี่น้องสู้แล้ว
นี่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 
เออหมานเนาะ
ฮะ ไปแล้ววะ โอ้ย
ลากขึ้นเว้ย
ยังยังยัง
อันนี้ ตัวมันบอลน่ะละ
จักตัวบัดนี้
โอ้บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้ดึงว่าหันน่ะ ตัวมันดึงว่าหันบ่แม่นตัวนี้
โอ้ย เขาคือเอาลงง่ายเลยเป็นปาก
บ่แม่นตัวนี้ บ่
ปลาคาร์ฟปลาทับทิม
โอ้ทับทิมทับทิม
เออแล้วว่าน
โอ้ตัวก้อนๆนี่เป็นปลาทับทิมมันเหรอ
ตายแล้ว
ว่านก็เป็นจะได้ก็ได้
ตกลงกอง
เออ
ไปเนาะบ่ได้ปวดงานยากเนาะ
จะลา
โอ้ทางฝุ่นเป็นไรวะพี่น้อง พอตันอยู่ห้องกลางฝุ่นครับ นี่ก็ อินซีครับ
งามไหม
ก็ถือเรื่อยๆอะพี่น้อง เรื่อยๆก็มีสวายเอ้ยยังนี่ พริกไว้
เด้แนวใด โอ้ดื้อแบบไว้ เป็นรถแล้วบ่
เราถึงฟังอยู่ก่อนจะขอ
ขี้ขี้เรียกขี้โอ้ย บักขาวนี่
ทำไม
สองคนเลยนี่
นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ้งอันนี้ครับผม มัน เพิ่นเอิ้นแหป่ะพี่น้องเอาเดี๋ยว จักเส้นครับนี่ จักเส้นบ่ครับ
ครูจักเซนนี่ครู
ครู20ใช่ไหมเนี่ย
ครู
20 55
21ครับ
พี่น้อง
21เซนครับ
แห21เส้นพี่น้อง เอ้ยนี่แหละครับ แห21เส้น เบิ้งครับเบิ้ง นี่สำหรับนี่แหละ
100 ปอนด์
อันนี้เอ็น200ปอนด์พี่น้อง หนักหนัก4 โลกว่า
เอ็น200อันนี้300นะเนี่ย อันนี้300ต้องต่ำต่ำสามบนสูง
นี่แหละต้องลงบ่อแบบนี้พี่น้องนี่ครับ
ไม่มัน100 200
น่าจะบอกเองนะครับมันนี่
มันไม่ใช่ลุงจองหรอกมันแหล ที่แรกจะเข้ากับลุงหล่อแหล
มัน
แหลว่าได้
ว่านไก่นี่ไก่รอดตาเลยพี่น้อง นี่ครับ
ยกเลิกกับพ่อลุงหล่อ
<coughs> นี่ มักจะทีมงานพอตันนี่ครับ <laughs> แชมป์แล้วครับนี่แชมป์ เบิ้งแหนี่พี่น้องเอา
อ้าวหลังเข้าไปแล้วครับ
เหนียว ทีมงานอีสานไต่มาหากินอีสานเหนือครับ นี่
อุ้ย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 สามครับ
<laughs> โอ้ พอตันครับพอตัน
เต็มสปีด โอ้ยคนง่ายมาอยู่กลางแล้วสิ
คุณครับพี่น้องพอตัน
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเอาให้ชัวร์
เอาปอนหูเลยทีเนี่ย
ดอกนี้เอาให้เบิดกูตาเลย
โอ้พี่น้อง
เสือกเสือกเสือกยุติน
อันเท่าไรละลำเลยเป็นเอานี่
5,000 ครับ
อันนี้ 5,000 บาทนี่
มาเบิกกับข้างหน้านี่ข้างหน้าทีมงาน
แมนครับ
ป้าโถ
โอ้ยบ่เบิกคนมานี่นี่ มันเข้าฟัง อาจารย์ อาจารย์ ไปเลยนี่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 
นี่
เร็ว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 
อันนี้เลี้ยงไว้ตัวเนี่ย
ยกขึ้นไหมนี่
ลงหนากับแม่น
เอาให้เตี้ยฟังเลยเด้อ
เออ แหนี่พี่น้อง
ใส่มาแห้งๆเลยโอ้โหตาเลยนี่3 2 1ไอ้
3 2 1จวด
เอาละซ้ำนี่ก็ขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้นี่
เอา
ไม่ต้องแช่กระชากเลย
โอ้
ดูครับดูดูดู
แหนี่พี่น้อง
ป๋า บอลงมือเองเนาะบอว่า วันนี้สายโชคให้ลูกน้องลง
โอ้ยหลักแพ้แล้วว่าหลักแพ้แล้ว
ใช่ล่ะ
นี่
อุ้ยแพ้ลากแล้วไปแล้วครับแพ้ไปแล้ว
โอ้นี่พี่น้องใกล้ๆนี่ครับ
เอ้ย
เอาโอ้
นี่ปลาตกแพ้แล้วครับ โอ้ยมือหนึ่ง
ไปแล้วนึงครับ
กูไปใจลงไปเนาะ
ปลาลากเล่าปลาลากเล่า
มือหนึ่งแม่ โอ้ยครับมือหนึ่งนี่
โอ้ตะเพียนพี่น้อง ตะเพียนโตงามครับพี่น้อง
ปลาโจกปลาโจก
โอ้ปลาโจก
อุ้ยขึ้นมาอีกแล้วครับตัวใหญ่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจับหาง
โอ้ปลานิลกับตัวใหญ่พี่น้องครับ
ไปแบบก่อนตัวทั้ง
โอ้ปลาบึกไหมพี่น้องพูดนะ
เอาอาจารย์ ฟ้าได้อยู่เนี่ย
อันใด ว้า โอ้ยปลาหลงเนี่ยเอามาเขามาลาก
คุณพี่น้องพอตันอยู่กลางครับ
ไปปลาช่อนนี่
โอ้กระโหพี่น้อง
ไหนล่ะ
กระโหดำคือลือเลยครับ
โอ้ก็ ห้วย
ปลาบอเวียด
ปลาเนี่ย ปลายังนอนตอนนี้แพงๆนี่หัวหาเขาบ่อย
เฮ้ยโอ้เสียนบิด กระโหดำคือมือเลยพี่น้อง